ครับ ว่าดังเหรอ ครับในลำดับต่อไปครับขอเชิญ ประธานชุมชนแปด ครับในลำดับต่อไปครับขอเชิญท่านประธานชุมชนวัดพระอินทร์แปลงนายโชคชัยอินทเสลาเป็นผู้รับมอบ พร้อมคณะกรรมการนะครับร่วมรับมอบ ป้ายงบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมท่านดรสมชอบนิติพจน์สองแสนบาทพี่น้องครับพระหมอลำตบมือสวดๆดังๆ ขวัญใจตลอดกาลของพี่น้องชาวนครพนม ท่านดรสมชอบนิติพจน์นะครับพร้อมคณะบริหาร และนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมนะครับท่านนิวัฒน์เจมริยบุญญาพร้อมคณะบริหารนะครับวันนี้ท่านให้เกียรติ กับทางชุมชนวัดพระอินทร์แปลงและพี่น้องชาวนครพนมนะเป็นตัวแทน ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ท่านให้การสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ครับพี่น้องขวัญใจตลอดกาลท่านดรสมชอบครับ ไปใส่กระทักทายได้ เป็นกันเองนะครับ ขอบคุณครับท่านสจครับ โอ้ย